สวัสดีครับพี่น้องป้องไปสุขุสุขคนถึงงานแล้วนะคะหมอลำใจเกินร้อยที่ไทยวัสดุ มีนบุรี เอาเต้นกูอยู่นี่เต้นสูอยู่ใส่ พ่อแม่เขาว่ากลางเต้นให้สูตี กอบ กอบเต้นสูอยู่ใส่กอบ กำลังจะมาหากินข้าวพี่น้องมาเด้อมาเด้อ เล่นเตเว่นนี่มานี่ ไทยวัสดุมีนบุรีนะคะ หมอรำใจเกินร้อยค่ะมาถึงงานเรียบร้อยแล้ว เดินเซเว่น ปาดอีเบียมันคือจังคนสิไปอันอันนั้นแท้ เออคือเมียฝรั่งอาบแดด พอมึงแหล่นะเลยคือเมียฝรั่ง เออนี่นั่นก็แหล่ไม่ต้องพูดแหล่ๆขาวๆงามๆ ไปเอา ไม่รู้แล้วถามมันตัว <coughs> หลังเวทีนะคะหลังเวทีคือหันหน้าเข้าไป หันหน้าเข้าไปไอ้ทั้งนั้น ใส่ถนน ไทยวัสดุอยู่นี่ มาเด้อพี่น้องมาเด้อหมอลำใจเกินร้อยทำการแสดง ที่ไทยวัสดุมีนบุรีนะคะเจอกันค่ะทุกคนฝากกดไลค์กดแชร์สาวแจ็คกี้ด้วยค่ะบ๊ายบาย